มันด้วย
อ่ะ นี่ฮะ ดูแล้วเดี๋ยวจะเหนื่อยกับการเมืองเดี๋ยวจะเครียดแล้วไอ้ริ้วรอยมันจะตามมาเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราอยากแนะนำก็คือ TRYLAGINA ใช่ไหมน้องกวางสวัสดีครับพี่
ใช่ค่ะ
สวัสดี
โน่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ
สวัสดีค่ะพี่นีโน่เมทนี คือต้องให้คนใช้จริงเนี่ยมันรีวิวให้ฟังเอง
อืม แหมก็ดูข่าวอมรินทร์เมื่อกี้เกือบ
ค่ะ
กำลังเพลินอยู่เลยนะครับครับก็สนุกสนานมากนะครับก็เสนอข่าวที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับหลายคนเห็นหน้าผมก็จะบอกว่าโอ้มาขาย
<laughs>
TRYLAGINA แน่นอนครับมาขาย TRYLAGINA แน่นอนเพราะว่าทำอยู่ยี่ห้อเดียว
ก็ใช้เองก็ต้องพูดเอง
ใช้เองแล้วก็พูดเองก็ใช้อยู่ยี่ห้อเดียวนะครับเผลอแป๊บเดียวหลังปีใหม่ไม่อยากให้ปีเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เลย
อืม ทำไมอะคะ
มันหกสิบไง
อ๋อ <laughs>
<laughs> ปีนี้ปีนี้เข้าหกสิบแล้วครับครับผมปีนี้หกสิบละนะแต่ยังไม่ถึงนะครับ
ค่ะ อุ๊ยแต่ดูเด็กมาก
นี่แน่ก็กลับมามีความรู้สึกว่าเออหกสิบก็จริงแต่ว่าทำไมผิวหน้าเราอะทำไมดูดีกว่าเมื่อก่อนเยอะเพราะถ้าเราย้อนกลับไปสมัยที่ที่ผมยังไม่ได้ใช้นะครับสักเจ็ดปีที่แล้วเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าทำไมผมต้องพูดให้
อืม
TRYLAGINA ริ้วรอยมันเยอะมากครั้บสมัยนั้นห้าสิบกว่าเองนะครับห้าหกปีเจ็ดปีที่ผ่านมาเนี่ยผมต้องดูแก่ขึ้นถูกไหมแต่ทำไมผมกลับดูดีขึ้น
โอ เออ ใช่ค่ะ
นะดูดีกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยผมพูดกับเขามาเจ็ดปีนะครับไม่ดีจริงผมไม่พูดให้เขาถึงตอนนี้ผมไม่เอาชื่อเสียงผมมาแลกแน่นอนพูดจนคนคิดว่าผมเนี่ยเป็นเจ้าของ TRYLAGINA แต่จริงๆไม่ใช่นะครับผมเป็นคนใช้จริงแล้วก็มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้เขานะครับเพราะฉะนั้นเวลาเจอข้างนอกส่วนใหญ่มักจะขอฟรีนะครับ
ค่ะ อ๋อ <laughs> นึกว่าเป็นเจ้าของ <chuckles>
ไม่มีให้นะครับผมก็ได้เดือนละกระปุกเท่านั้นนะครับถ้าใช้เกินก็ต้องซื้อนะครับ
อา ค่ะ
มีคนทักว่าตอนใช้แรกๆมีคนทักว่าไปทำอะไรมากับผิวโดยเฉพาะช่างแต่งหน้านะครับคนที่ใกล้ชิดกับผิวผมที่สุดบอกว่าเอ๊ะทำไมรูขุมขนมันกระชับทำไมรองพื้นมันติดง่ายขึ้นผมก็รีบส่งไปให้เพื่อนเช็คให้หน่อยว่ามันมีประหลอดไหมมีสเตียรอยด์ไหม
อืมๆ ค่ะ
เพื่อนส่งกลับมาบอกเอาไปใช้ได้เลยไม่มีอะไรที่เป็นอันตรายต่อผิว
สรุป ปลอดภัย
ปลอดภัยนะครับผมก็ใช้มาตลอดใช้มาตั้งแต่ตัว สิบ เอ็กซ์ จนมาปัจจุบันเป็น สิบสอง เอ็กซ์ ที่เขาพัฒนาสูตรขึ้นมาตัวนี้ดียังไงครับเขามีเอกลักษณ์เฉพาะของเขาก็คือ ไฟว์ ดี Matrix Color เขาช่วยเรื่องริ้วรอยแนวตั้งครับท่านผู้ชมครับริ้วรอยแนวตั้งพวกหว่างคิ้ว
อ๋อ
ล่องปากล่องคางนะครับส่วนริ้วรอยแนวนอนนะครับพวกเส้นหน้าผากตีนกาใต้ตานะครับจะแลดูเบาบางและจางลงภายใน
ค่ะ
สิบสี่ วันผมไม่ได้พูดเองนะฮะผมไม่ได้พูดเองแต่มีเอกสารรับรองครับสารสกัดอีกตัวที่เขาเพิ่มเข้าไปในนี้ก็คือสารสกัดจากดอกโฮย่าครับตัวนี้เน้นเรื่องความชุ่มชื้นกับผิวเลยนะครับใครที่หน้าผิวแบบค่อนข้างแห้งรับรองตัวนี้เอาอยู่ครับไม่อยากเคลมว่าดียังไงดูด้วยหน้าของคนที่กำลังจะหกสิบสิ้นปีนี้
โอ้โฮ ค่ะ ยังเต่งตึงอยู่เลยค่ะ
นะครับ ผมไม่มีศัลยกรรมใดๆนะครับผมไม่ฉีดไม่เสริมไม่เติมไม่ร้อยไม่ได้ทำอะไรกับผิวเลยใช้แต่ TRYLAGINA อย่างเดียวเพราะฉะนั้นอยากให้ดูแล้วก็เออถ้าเปิดใจ ก็เอาไว้ใช้เถอะครับ โปรวันนี้บอกเลยว่าเด็ด จัดหนักจัดเต็ม
รับปีใหม่ให้เลย
ของแถมก็เด็ด
อ้อ
และของที่ให้ก็เด็ด เพราะว่าเป็นชุดสุดท้ายแล้ว
ค่ะ
ไม่มีอีกแล้ว รายการนี้รายการสุดท้ายแล้วนะครับ
อ้าว
โทรมาตอนนี้ที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ at Trylagina Brand นะครับ ผมจะให้ สองร้อย สายเท่านั้น โปรวันนี้ก็คือ box set
โอ
box set ที่บอกว่าหมดแล้วครับ
้
รายการนี้รายการสุดท้ายแล้ว
ค่ะ
นะครับ แจกมาตั้งแต่คริสต์มาสนะครับ ขายมาตั้งแต่คริสต์มาสจนถึงตอนนี้นะครับ
ใช่
หลังปีใหม่แล้ว หมดแล้วครับ มารายการนี้เท่านั้นนะครับ box set กล่องสวยหรูครับ นี่จะเป็นแบบนี้นี่ฝาอยู่ด้านหลังนะครับ
อื ม
เป็นแบบนี้นะครับ ภายในบรรจุด้วย
ค่ะ
สอง กระปุกใหญ่กับ หนึ่ง พกพานะครับ มันไม่พอสิ
อา
เดี๋ยวมันจะน้อยไป
เนาะ ซื้อทั้งทีเอาให้คุ้ม
ผมแถมไปอีกหนึ่งพกพาครับนะ
ค่ะ
แล้วตัวนี้ครับ ตัวเด็ดของเรา Glass Glow Serum ผมให้ไปอีกหนึ่งชิ้น หนึ่งหมื่นสี่ หนึ่งหมื่นกับสี่ร้อย บาททั้งหมดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
วันนี้เอาไป สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับ
โอ้โฮ
ใช้ไปยาวๆ สามถึงสี่ เดือน ตกวันละไม่ถึง สามสิบ บาทแล้วนะครับ Glass Glow ตัวนี้เด็ดยังไงนะครับ เป็นตัวที่ช่วยทำให้หน้าของคุณแลดูเงาฉ่ำวาว เขาเรียกว่าผิวเกาหลีนะครับ
ผิวกระจก
ผิวกระจกครับ
เออ
มันดูสุขภาพดีเขาบอกอย่างนั้นนะครับเหมือนหนังเกาหลี
ค่ะ อ๋อคือมันจะ มันจะเด้งเงา เพราะว่ารูขุมขนมันกระชับ
มันก็จะทำให้ดูหน้าอ่อนวัยไงครับเนี่ยนะครับ หยดเพียงไม่กี่หยดเท่านั้นนะครับชโลมไปให้ทั่วใบหน้าแล้วก็ตามด้วยเซรั่มของเรา
ค่ะ
ผิวของคุณจะดูฉ่ำน้ำครับ มีนวล มีน้ำมีนวล
ซึมง่ายไหมคะ เหนียวไหม?
ไม่มีเหนียวครับ ผลิตภัณฑ์ของ TRYLAGINA ทำมาไม่มีตัวไหนที่คุณจะรู้สึกเหนียวเหนอะหนะเลยนะครับและทุกตัวจะซึมลงไปในชั้นผิวของเรา
อ๋อ ค่ะ
ได้เร็วมากนะครับ เร็วจนคุณเอ๊ะ ทาแล้วหรือยังนี่คือแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับคุณจะรู้สึกได้
อืม ค่ะ
โทรมาตอนนี้ที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ at TRYLAGINA นะครับ ผมให้แค่ สองร้อย สายบอกแล้ว แล้วก็เดินแล้วจับเวลาแล้วด้วยนะครับ ก็ สอง กระปุกใหญ่ สอง พกพานะครับ โดยรวมๆนะครับ แล้วก็หนึ่ง Glass Glow Serum ครับ ในราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้น ข้อดีของเราก็คือเราส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ
อื ม
รูดบัตรก็ได้ถ้าอยากจะรูดนะครับ
ค่ะ
จองไว้ก่อนครับ พร้อมเมื่อไหร่ค่อยจ่ายก็ได้
โอ้โฮ ตอนนี้คนโทรเข้ามาเยอะมาก
ครับ ของถึงมือของถึงมือไปจ่ายหน้าบ้านก็ได้ครับผม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นกดมาจองสิทธิ์ของคุณยังไม่ต้องจ่ายตอนนี้ ตัดสินใจทีหลัง โปรไม่ได้เหมือนกันทุกวันนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้มี
ใช่
Glass Glow บางคนยังไม่เคยลอง
ค่ะ
หรือบางคนเคยใช้แล้วติดใจ ก็ต้องรีบจองไว้ครับยังไม่ต้องจ่ายนะครับ แต่โทรมาจองที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หลายคนในวงการใช้นะครับ เอาที่เป็นพรีเซนเตอร์แล้วผมพูดถึงได้ดีกว่า เจนนิเฟอร์คิม
อืม
คิมเนี่ยนะครับ อะไรไม่ดีขนาดของกินเข้าปากยังบ่น
จ อา ใช่ ดูรายการอยู่
ไม่อร่อยก็บอกไม่อร่อยของวัตถุดิบไม่ดีมันก็บ่น
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นเขาเลือกใช้ TRYLAGINA เป็นพรีเซนต์ให้ TRYLAGINA เพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วง ปุ้ยพิมลวานนี่ก็เหมือนกัน
ค่ะ
อ่าปุ้ยนี่ประมาณห้าสิบหกแล้วจะห้าสิบห้า ห้าสิบหกละ
แต่ตัวจริงดูเด็กมาก
ผมว่าเขาสวยกว่าตอนเขาอ่านข่าวสมัยสาวๆอีกนะครับเด็ดสุดไม่พูดถึงไม่ได้คือพี่หมูดิโลก
อืม ค่ะ
คนนี้แก่กว่าผมสิบปี
แต่มาถึงเนี่ยก็ยังดูแข็งแรงแล้วก็ดูคล่องอยู่
พี่หมูเจ็ดสิบเหมือนกันปีนี้น่าจะเจ็ดสิบแล้วเหมือนกันนะครับก็ดูผลออกมาอย่างนี้เปิดใจเถอะครับเชื่อผมนะครับผมไม่หลอกใครอยู่แล้วผมพูดเรื่องจริงทั้งนั้น เปิดใจแล้วก็ลองใช้ TRYLAGINA ดูนะครับโทรมาตอนนี้ที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ ไลน์ แอท TRYLAGINA แบรนด์ สองร้อยสายผมว่าใกล้หมดแน่นอนครับ box set นะครับภายในสองกระปุกใหญ่หนึ่งกระปุกเล็กไม่พอผมแถมให้อีกหนึ่งพกพานะครับแล้วก็มีกลาสโกเซรั่มในราคาเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นอ้าว
อ้าวเหลือ สามสิบ สายสุดท้ายคุณผู้ชม
บอกแล้วขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณมากๆสามสิบสายสุดท้ายแล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็หมดแล้วนะฮะหมดแล้วไม่มีแล้ว
ค่ะ ขอบคุณด้วยค่ะ อืม
box set ตัวนี้หมดแล้วนะครับหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ ไลน์ แอท TRYLAGINA แบรนด์สามสิบสายสุดท้ายนะครับสองกระปุกใหญ่หนึ่งพกพาผมแถมให้อีกหนึ่งพกพาแล้วก็หนึ่งกาสโกเซรั่มกาสโกตัวนี้ขวดหนึ่งก็พันหนึ่งแล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับวันนี้เอาไปฟรีๆไม่ต้องซื้อนะครับใครฟังผ่านคิดว่าเออเดี๋ยวรอโปรวันต่อไปรายการไหนรายการอื่นไม่มีนะครับโปรไหนโปรนั้นแล้วมันไม่ได้เหมือนกันทุกโปรพรีเซนเตอร์แต่ละคนก็ขายโปรไม่เหมือนกันเห็นตัวไหนชอบตัวนั้นจองเลยครับที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดครับ
ใช่ค่ะ อืม box set ของจริงคือสวยมากนะคะ ใช้เองก็ได้ ซื้อเป็นของฝากในช่วงปีใหม่ก็ยังได้อยู่ ขอบคุณพี่นีโน่มากเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ย้ำเบอร์ให้อีกครั้งนะคะ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด แล้วก็ไลน์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างหน้าจอ แอท ตราจีน่าแบน เดี๋ยวเราขึ้นค้างไว้ให้จนจบรายการเลยให้คุณผู้ชมยังจองสิทธิ์ได้อยู่
แล้วต้องบอกว่าอย่าใช้คือไม่ทำไมมีแต่ผู้สูงสูงวัยใช้อยากให้ใช้ตั้งแต่ได้ทุกเพศทุกวัยเพราะว่าถ้าใช้ตั้งแต่
ค่ะ